วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ BYD Tang แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ ผมจะเช็คดูว่า Tang นี่นะมันเหมาะสำหรับครอบครัวไหม ก็เราก็มี Cybex e-Priam นะครับ รถเข็นเด็ก มี Cybex Anoris T แล้วก็ Cybex Cloud Set นะครับ เราจะเช็คดูว่าตอนเอาเบาะเนี่ยใส่ในรถมันจะง่ายไหม แล้วก็เราจะเช็คดูว่าท้ายหลังนะมันมีที่เยอะไหมคันนี้นะเราไม่ต้องเช็คข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนมันมาจากรถน้ำมันแล้วนะก็ข้างหน้ามันมี frunk แล้วนะเราจะเช็คดูว่าข้างหลังนั่นน่ะมันใส่อันนี้ได้ไหมครับ แล้วก็รถเข็นที่ผมได้ใช้นะกับครอบครัวเนี่ยเอ่อ Cybex e-Priam มันก็ work ดีนะ แล้วก็มันมี carry cot นะที่มันกินที่หน่อยนะ แล้วก็อันนี้ผมก็ว่า ผมว่ามันเป็น medium size มันไม่ได้ใหญ่มากนะ มันจะมีแบรนด์อื่นที่มันใหญ่กว่านะโดยเฉพาะถ้าเป็นสำหรับฝาแฝดหรือว่าอะไรนะหรือว่าถ้ามีหลายคนนะลูกหลายคนเอ็มมายุงก็หรือว่าอะไร อันนี้นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าบางคันนี่ก็มีปัญหาเอาอันนี้ใส่นะครับ แต่ว่า Tang นี่นะมันโคตรใหญ่แล้วมันใหญ่กว่า มีที่มากกว่า e-tron ตุ้ยมีที่มากกว่า ไอ ดี สี่ เออมันมีที่เท่ากับ Model X นะ ก็ตอนนี้นะ <laughs> เราอยากจะรู้ว่าคันอันอันนี้อ่ะมันเข้าได้ง่ายแค่ไหน แล้วก็ Tang นี่นะครับมันมี kick sensor เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอยู่ที่ประมาณธงนี่นะโอเค อันนี้จริงๆมันก็เป็นข้อดีนะ เพราะบางที มือเราอาจจะไม่ว่างนะเรากำลังอุ้มลูกหรือว่าอย่างอื่นนะ แล้วก็เราต้องเปิดประตูข้างหลัง แต่ว่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเอา base ของ e-Priam ใส่ไว้นี่ก่อนนะ โอ้โห คันนี้ผมรู้สึกเลยว่ามีที่เยอะมากเลยนะ ปะโท สบายเลยเนี่ย carry cot เราใส่ได้สองชุดเลยนะครับเนี่ย แล้วปิดได้ไหมเนี่ย คันนี้มีที่ปะเลอะเลย แล้วก็เบาะข้างล่างนะครับ ไม่มี Isofix นะครับ แล้วก็ฮะไม่มีปุ่มปิด airbag อืมเราต้องเข้าไปในจอเนี่ย แล้วก็เบาะหลังนะครับ มันไม่ได้ดีเท่ารถเยอรมันรถยุโรปนะ รถสวีเดน อ่ามันจะมีเนี่ย symbol ว่า Isofix แล้วก็เราต้อง จิ้มเข้าไปถ้าจะเจอ ตะขอนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้อ่ะอู้ เหมือนกันฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ทุกทีนะผมก็จะเอาเอ่อ protection มาใส่นะเผื่อไว้นะครับ อาจจะไม่ต้องการก็ได้ แต่ว่าก็ เอาใส่ไว้เนี่ย มันจะได้ไม่เป็นไร มันจะไม่เป็นรอย แล้วก็เราก็เอา Isofix base มาใส่มันจะ ปิ๊บๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องเอาตะขอออกมานะครับ แต่ว่าผมก็สังเกตว่า คันนี้อ่ะ มันเป็น เอส ยู วี มันสูงหน่อย แล้วก็เราไม่ต้องก้มเยอะตอนเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ ยืนสบายๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องพยายามหา เอ่อ Isofix ตะขอเนี่ยมันจะ มันจะโดนไหมเนี่ยเฮ้ยรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะไปโดนใส่ ใส่หนังอะ โอเค แล้วฝั่งนี้ แล้วมันมันยาก ยากกว่า เอ่อ รถเยอรมันนิดหน่อยนะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่า จะไปโดนใส่ หนัง เอ้ย แต่มันก็ มันก็เป็นสีเขียว โอเค เป็นสีเขียว อันนี้ก็หยุดบีบแล้ว อ่ะ เข้าที่แล้ว แล้วก็เอา Cloud Set Set อันนี้ผมจะเช็คดูนะว่า มันเข้าได้ง่ายไหม ก็เข้าง่ายดีนะ เพราะว่า ประตูมันใหญ่ครับ เนี่ย แล้วก็หมุนไปทางนี้ อ่าฮะ เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เราจะเอา Anolis T เข้าไหม อันนี้มันใหญ่นะนะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้เป็น split base กับเบาะ อันนี้เป็น forward facing only มันเป็นเอ่อ airbag ในนี้นะครับ แล้วก็ เแต่ว่าผมรู้สึกว่านะ ยกเข้ามาง่ายดี เพราะว่าทางเข้ามันกว้าง แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเอาตะขอออก ผมไม่เอาตะขอออกก่อน เข้ารถเผื่อจะไปโดนใส่ ภายในรถ แล้วก็เอา ออกตอนอยู่ในนี้แล้วครับ โอเค แล้วเนี่ยมันมันสูงดีเราก็ก้มเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับนี้เราก็ต้อง ดูว่ามันจะเข้า มันจะโดน ตะขอของ Isofix ไหมเนี่ย โอเค ฝั่งนี้กำลังจะเข้าแล้ว ฝั่งโน้นเนี่ยเราก็ต้องปีนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เช็คดูว่ามันได้ไหม โอ้โอ้คราวนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับมันจะโดนใส่หนังแล้วเนี่ย หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สีเขียว นั่นสีเขียว อันนี้ก็สีเขียว อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็ ดึงขึ้นไปหน่อย ฮะเสร็จแล้ว เออแต่ว่า อาจจะเราอาจจะสลับกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นเปิดไปข้างนี้ ที่จริงน่าจะเป็นฝั่งนู้น แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรมั้ง แล้วก็เนี่ยเรามีที่เยอะแล้วนะเนี่ย ผมได้ปรับเบาะอันนี้เหมือนคนขับข้างหน้านะครับ แล้วก็บางคันนะนะมันจะแคบที่นี่แต่ว่าอันนี้มีที่เยอะเลยเนี่ย มีที่เราขยับเบาะมาได้อีกนะครับ แล้วทีนี้เราจะขยับเบาะข้างหน้าไปจนถึง เราไปโอเค เราไปโดนใส่ขยับไปข้างหน้าอีกนิดหน่อยไปโดนใส่เบาะโอเค แล้วก็จะให้ดูนะว่า เรามีที่เยอะมากเลยเนี่ยนะสบายเลย แล้วคันนี้นะรู้สึกว่าเบาะมันใหญ่ดีนะเนี่ยส่วนใหญ่นะตอนเรา test รถคันอื่นนะครับ เบาะกลางเนี่ยมันจะแคบมากเลยนะ อันนี้นี่ผมเกือบจะนั่งในนี้ได้เลยนะ โอเค ผมอยากรู้อยากเห็นนะว่ามันเข้าไปได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวปีนเข้าไปอู้โอ้เนี่ย build your dreams โอ้ได้ได้ได้โอเค เดี๋ยว อ่าเนี่ย มีที่นะ ผมก้นบานแต่ว่าก็ยังเข้าได้เลยนะ ถ้ามันจำเป็น ก็ผู้ใหญ่คนหนึ่ง <laughs> นั่งในกลางได้แล้วก็จะได้เห็น baby คนนี้ Yo what's up เห็นลูกคนนี้ Yo what's up เฮ้ยนะหลายคันนะ นั่งในนี้ผมนั่งในนี้ไม่ได้เลยนะ อันนี้มันก็สำคัญเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเอาเบาะเด็กสามอันมาใส่ในนี้ แต่ว่าโอเคเขาคงไม่เลือกที่มันใหญ่ๆขนาดนี้นะ แต่ว่าที่มันเล็กกว่านี้นิดหน่อยก็เข้าได้สามอันสบายดีแล้วครับ โอเค build your dreams Tang นะครับ อันนี้นะก็เป็นรถในฝันของคุณนะครับ แล้วก็กับคันนี้อ่ะคุณก็สร้างครอบครัวได้นะครับ <laughs> build your family คันนี้อ่ะมันมีที่เยอะมากแล้วนะครับ สบายดีนะ ท้ายหลังข้างหลังเนี่ยนะ เบาะก็ใหญ่กว้างดีนะครับ ดีมากเลย อันนี้อ่ะผมได้ test หลายคันนะนะ และคันนี้นะมันมีที่มากสุดเลยมากกว่า Model Y นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ test เอ่อ N I O อี เอส แปด นั่นมันจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าก็แพงกว่านะ แต่ว่าคันนี้นะ เหมาะขนาดนั้นสำหรับครอบครัวนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ